เย็บเปลี่ยนซิปยีน ให้เราเลาะซิปเก่าออกก่อนนะคะ ให้เลาะออกมาให้ได้ลักษณะประมาณนี้ กางเกงตัวนี้นะคะ พี่อารีจะเปลี่ยนฝั่งด้านขวามือก่อน ก็คือด้านนี้ เราจะเย็บฝั่งด้านขวามือก่อน บางครั้งกางเกงบางตัวพี่อารีก็จะเปลี่ยนด้านซ้ายมือก่อน แล้วแต่ความถนัดนะคะ แล้วแต่หน้างานด้วย แต่ตัวนี้เราจะเปลี่ยนฝั่งขวามือนะคะ ประกบซิปให้หัวซิปแนบไปกับตัวสาบซิป รูดซิปลง เย็บยึดตัวซิปกับตัวสาบซิป ห่างจากริมประมาณ เกินครึ่งนิ้วไปนิดหนึ่ง หรือประมาณ 6/8 โดยประมาณนะคะ ตัวนี้พี่อารีจะเย็บล็อกตัวซิป2แถวนะคะ ให้เราวางฟันซิปห่างจากตัวริมผ้า อยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วหรือประมาณ 6/8 ก็ได้ นี่โดยประมาณนะคะ ไม่ใช่ตัวเลขตายตัวนะ หัวซิปถ้าเกะกะเราก็ลูดขึ้นก่อน เย็บเสร็จแล้วนะคะ1แถว เดี๋ยวพี่อารีจะเย็บทับอีก1แถวนะคะ เพื่อให้ตัวซิป เขาแนบกับตัวสาบ จะเย็บอีก1แถว บางท่านก็สามารถเย็บแค่ รอบเดียวก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะ แถวที่2พี่อารีจะเย็บชิดด้านริมของตัวซิป ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะมา เย็บช่วงเอว ยัด ตัวสาบแล้วก็ตัวฝั่งซิปของเรานะคะ ยัดเข้าไปในขอบเอว เย็บตามรอยเดิมได้เลย ช่วงตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งซิป ถ้า เรากลัว เข็มหักหรือว่ากลัวซิปของเราจะแทงโดนพวกเหล็กของซิปนะคะเราใช้มือค่อยๆหมุนได้นะ เย็บย้ำหัวท้ายเพื่อความแน่น ฝั่งขวามือนะคะเย็บขอบเอวเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมา เย็บ ระหว่างสาบแล้วก็ตัวกางเกงให้เขาติดกัน ตัวกางเกงยีนที่เราเลาะแล้ว ก็จะมีแนวเส้น เป็นแนวเข็มเราก็เย็บตามแนวเดิมได้เลย พับตัว ซิปที่ยื่นออกมานะคะเราจะไม่เย็บทับตัวขาซิป หรือตัวเศษผ้าของซิปที่อยู่ก้นซิป นะเราจะพับเขาไว้จะไม่เย็บทับ เย็บย้ำจุดเริ่มต้น ขั้นตอนนี้เราจะเย็บทับรอยเดิมนะให้เรามองตามรอยเดิม ส่วนใหญ่แล้วซิปยีนเขาจะเดินอยู่2แถว เราก็เย็บ เดิน2แถวตามได้เลย นี่แถวที่1จัดระเบียบผ้าแล้วก็เย็บตามแนว ได้เลย เย็บย้ำอย่าให้เลยขอบเอวนะคะ นี่แถวที่1แล้วนะขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราเย็บแถวที่2เขาจะมี2แถว ช่วงไหนผ้าหนา ถ้าเรากลัวเข็มหัก ให้ค่อยๆใช้มือหมุนนะมือหมุนแทนก็ได้ และ การเย็บผ้ายีนโดยปกติเราจะใช้เข็มเบอร์ใหญ่นะคะแต่ว่าถ้าใครใช้เข็มเบอร์ใหญ่แล้วด้ายขาดบ่อย ให้เราลองเปลี่ยนเข็มที่เล็กลงดูนะคะ อย่างของพี่อารีตอนนี้เปลี่ยนใช้เป็นเข็มเบอร์ 13นะหรือเบอร์ 14 ก็ได้ เพราะว่าใช้เข็มใหญ่แล้วด้ายขาด อันนี้แล้วแต่จักรแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ ฝั่งนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เวลาใส่ฝั่งนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ฝั่งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำอีกข้างหนึ่ง ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ค่อยๆเย็บให้เส้นของเขาตรงๆอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอา ตัวซิป มันจะมีสองข้างนะซิปแล้วลูดลงแล้วเราเอาอีกข้างหนึ่งไปแทรกเย็บ เอาซิปอีกข้างหนึ่งนะคะแทรก วางผ้าให้เหมือนต้นฉบับ แทรกช่วงขอบผ้า ระหว่าง ตัวลิ้นรองซิปหรือผ้ารองซิปนะคะ ช่วงเอวให้เขาเท่าๆกัน แทรกซิปเข้าไป จับเขาให้เท่ากันนะช่วงเอวไม่งั้นเดี๋ยวผ้าของเราด้านล่างมันจะไม่เท่ากัน การใส่ซิปยีนตัวนี้พี่อารีใช้ตีนผีธรรมดาไม่ได้เปลี่ยนตีนผี แต่เวลาเย็บเราก็พยายามเย็บให้ชิดฟันซิปให้ได้มากที่สุด แทรกซิปเข้าไปแล้วก็ เย็บตามแนว ลงมาหาก้นซิปได้เลย ค่อยๆจัดระเบียบนะคะ เย็บย้ำจุดสิ้นสุดเพื่อความแน่น ตัดเศษด้ายให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเย็บช่วงเอวลองรูดดูนะมีผ้าตรงไหนกองหรือว่ามันไม่สวยตรงไหน เราจะได้แก้ ต่อมานะคะเราก็ยัดเศษผ้าช่วงขอบเอวนะรวมไปถึงซิปยัดเข้าไปในขอบเอวแล้วก็เย็บปิดให้เหมือนเดิม วางแนวรอยเดิมเลยนะคะเย็บก็เย็บตำแหน่งรอยเดิม จุดซิป ถ้าใครเย็บถ้าซิปยาวบางที มันก็จะมีฟันซิปเข้าไปด้วยเนาะถ้าใครใช้ซิปยาวเราก็ค่อยๆหมุนนะคะช่วงที่เป็นซิปเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเข็มมันจะปักไปโดนฟันซิปหรือเปล่า ช่วงไหนหนาๆเราเย็บย้ำด้วยการหมุนมือเอาก็ได้ นะคะ ตำแหน่งนี้เดี๋ยวพี่อารีจะเย็บย้อนกลับคืนนะคะเพราะว่าเส้นด้าย เส้นนี้ค่อนข้างจะบาง พี่อารีก็เลยย้ำสัก2รอบเนาะ เราจะได้ ดูแล้วเส้นด้ายมันจะได้หนานิดนึง เย็บย้ำนิดนึงเพื่อความทน ขั้นตอนสุดท้ายนะคะขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาเย็บปิดช่วง ก้นซิปนะคะหรือช่วงเป้าตรงนี้นะ เราจะเย็บปิดให้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะเย็บไล่ลงไปหาช่วงเป้าเพราะว่าเราได้ทำการเลาะออก อันนี้เราก็จะเย็บวน เย็บตามต้นฉบับ ถ้ามีเศษผ้าที่แลบออกมาเราก็ดันดันหรือยัดเศษผ้าเข้าไปนะ เย็บย้ำ ตรงนี้เราจะย้ำตามต้นฉบับเพราะว่าจะได้ทนทน อันนี้พี่อารีจะเย็บหลายรอบนิดนึงนะคะวนมา ถ้าใครเป็นมือใหม่เวลาเราจะใส่ซิป ถ้าเราไม่มั่นใจให้เราถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอตอนที่เราเลาะเพราะบางครั้งเวลาเราเย็บประกอบคืนเราอาจจะลืม การถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอเก็บไว้ก็จะทำให้เรากลับมาดู เพื่อความมั่นใจได้เนาะกลับมาดูอีกรอบกันลืมนะคะ ตำแหน่งนี้เย็บย้ำ เย็บย้ำเยอะๆนิดนึง แต่ก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะเดี๋ยวผ้าด้ายมันจะหนาเกินไปก็ไม่สวย ช่วงนี้ค่อนข้างจะหนาพี่อารีจะใช้มือหมุนอาจจะไม่ได้เหยียบเลยเพราะว่ากลัวเข็มหักนะคะ แต่ถ้าใครถนัดก็เหยียบได้เลยนะ เสร็จเรียบร้อย ใส่ซิปยีน นี่อาจต้องฝึกนิดนึงสำหรับมือใหม่ เพราะว่าผ้าของเขาค่อนข้างจะหนาเนาะ